สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ พี่น้องมาแล้วค่ะ
<laughs>
พี่น้องกลับคืนชีพมาแล้วค่ะ
พาคนป่วยมาเข้าป่านะทุกคนนะ อุปกรณ์พร้อมมากเลย
หมอบอกให้ออกกำลังกายไปออกกำลังกายตรงไหนในป่า
พามาเดินป่าเดี๋ยวมาเก็บกระเทียมเลยทุกคนทุกคน อันนี้ตำลึงตำลึง
ตำลึง
ไปเก็บทุกคนพี่จะเอาอะไร เอาอันนี้ ไปไปดู
โกสุมก่อน
เอาโกสุม ใช่ชื่อโกสุมเหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ผอมเลยวะเป็นตะป่วยอยู่
พี่หัวเราะ
ถ้าป่วยแล้วผอมก็เป็นตะผอมเป็นตะป่วยอยู่อ้าวนี่นี่นี่จะมาเก็บดอกโกสุม ใช่เหรอพากันเรียกกัน
ไม่พี่คนเดียวโกสุมอ่ะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ถ่ายนานกล้องหลังอยู่ตรงไหนวะ นี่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 
อุปกรณ์พร้อม
ไม่น้องสูงดู พี่ต้องเชื่อใจคนสูง180นี่
คนป่วยพร้อม
ทุกคน ทุกคน
เดี๋ยวเอาไม้ไปวางก่อนนะเอาไม้ไปวางก่อนเพราะมันเก็บถึงอยู่
เนี่ยให้พี่น้องกินนะจะได้สู่ขิดไวๆป่วยแล้วตะลึงอยากกินไปทั่วทีบทุกคนอย่าลืมไปเก็บผักนะคะ เนี่ยบี้เพิ่งออกจากบ้านนะเพิ่งออกจากโอ้โอ้ไหนอะนกแก้วเหรอ
มันเหมือนนกแก้ว
อันนี้มันต้นเล็ก โอ้โห อันนี้ไว้ใส่กระเทียมเหอะ
เอาอันนี้มันมีกลิ่นนะไม่ใส่กระเทียมอ่ะมีเลือกถุงด้วยเว้ย
ไม่กระเทียมมันจะได้ไม่เลอะรถไงโอ้สูง
เขาเรียกผักอะไร
ไม่รู้ <laughs> ผักกุ่ม
ผักกุ่มคนไทยอ่ะเขาเรียกผักกุ่มมีพี่คนเดียวแต่โกสุม
ผักกุ่ม ไงเออเออเออนั่นแหละพี่ดึงไว้เดี๋ยวน้องจะเก็บให้ ทุกคน
หวีดหน้า
อันนี้กดอะไรนะลืมแล้ว
ผักกุ่ม
ผักกุ่ม
เขาเรียกกันว่าผักกุ่ม
เออ
ผักกุ่มเยอรมันที่เขาเรียกกันนะ
ผักกุ่มเยอรมันทุกคน เนี่ย ป่วยแล้วทะลึ่งนะทะลึ่งกินไปทั่วนะเออว่ะพี่ผอมเลยอ่ะ
น้ำหนักลดไป7 กิโล
โอ้โอ้
เกินเหตุไปไหม
เหรอเหรอ
กระจาก80
อุ้ยพี่ตำลึงก็งามได้เอาไหมเอาไหม
เอาทีละอย่างไหมอะ
เอาทีละอย่างแล้วโอเคไปเก็บไอ้นั่นก่อน
เอาทีละอย่างไหมยางติดมือ
มันต้องไปต้นใหญ่มันถึงจะมีเยอะ
ชั่วโมงนี้ยางติดมือก็
ต้องไปที่ข้างๆโรงเรียนลูกอ่ะ
เออน่าเออใช่
ที่เราไปเก็บปีที่แล้วอ่ะ
เออใช่ ไปไหมนั่น ร้องจะไปทันทีเลยนะ
ฮะ ไปต้นนู้นไปต้นนู้น
ไปไปตรงนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทุกคน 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 อย่าเสียงดังนะทุกคน
อุ้ยไอ้หมี
อะไร
ปีนรถปีนรถปีนรถ
ให้น้องปีนเลยเหรอ ปีนรถเลยเหรอ พี่สูง180จะปีนทำไม ทุกคน ทุกคนอย่าเสียงดัง
เขามาปิกนิกเขา
ทุกคนเยอะไหม
เขา Feiertag เขาปิกนิกกันเราก็ปิกนิกหาดอก
ทุกคน โอ้เยอะมาก โอ้เยอะมาก โอ้เอาอะไรพี่จ้อยน้องเอาอะไร ปีนรถแล้วนะทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหม
ออกรถนะ
ทุกคนอ๋อทุกคนเห็นไหมว้าว ได้ยินไหมได้ยินไหมเสียงผึ้งโอ้ทุกคน ทุกคน ปีนรถเลย ปีน
ปีนบรรยากาศปีนบรรยากาศ
ปีนเลย ปีนเก็บเลย มันจะไปอยากอีหยัง มองดาวใสผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า โอ้โห เยอะมาก หนุ่มที่ไหน หนุ่มมาก็ช่างไม่สนใจค่ะ หล่อไหมล่ะ
เหมือนจะหล่อ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เพราะว่าเดินมากับผู้สาว <laughs> ถ้าเดินมาคนเดียวอะผ่าน
อุ้ยเดินมาคนเดียวไม่ผ่าน ไม่ผ่านกูไป
ไม่ใช่สเปคน้องแบบเนี้ย
กูไม่ให้ผ่าน
สเปคน้องต้อง มีหนวดมีเครา <laughs> ทรงโจร สายหื่น เมื่อกี้อะหล่อเกินไปยังกับพระเอกหนัง ฟาบิอ่านเหรอ เสียงเหมือนฟาบิอ่านเลยไหม ฟาบิอานมันออกมาทางพ่อ <laughs> ออกมาไทยอยู่ ตอนนี้มันเหมือนโทมัสเด้ เหมือนพ่อมันนะ มองดาวใส เยอะไหมทุกคน เอาไปดองนะ เอาไปดอง เก็บแล้วก็ยัดใส่
ถุงปุ๋ย
ฮะ สวยไหมทุกคน สวยไหม
พี่นงเหรอ
คนนี้สวยไหม บรรยากาศดีไหม เออ ต้องเอากล้องไปไกลๆ เพราะไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้ทาอะไร
สวยธรรมชาติ
สวยแบบธรรมชาติ เอ้า
ดูหน้าบี ขนาดบอกว่าบีไม่สวยแล้วอย่างพี่นะ ไปดำนาเลยไหม
พี่รีวิวหน้าน้องสิ หน้าน้องเป็นยังไง พูดมาสิ
ราคา 300,000 ซื้อของมา 300,000 ก็ตั้งไว้ที่หน้ากระจก
<laughs> หน้าสดไม่ได้ทาอะไร ซื้อทุกอย่างมาอวดเพื่อน เข้าใจไหม อวดพี่นง อวดเพื่อนอย่างเงี้ย เออ ตามนั้นแหละ เห็นไหม ไม่เชื่อเห็นไหม ให้คนมารีวิวหน้าบีแล้วนะทุกคน เออ สด สดอะ สดจริงๆ ไม่ต้องอยากสวย เมื่อก่อนบีอยากสวยอยู่ เดี๋ยวนี้บีไม่อยากสวยแล้ว เดี๋ยวนี้คิ้วไม่มีก็ออกบ้าน น้ำไม่อาบก็ออกบ้านได้ <laughs> เอ้ย ทุกคน แฮปปี้ แฮปปี้ ไปแล้วนะคะทุกคน แฮปปี้
ที่เก่าเวลาเดิม
บ๊ายบายทุกคน คิดถึงนะคะทุกคน ร้อนมากเลย ทำไมบีขาวเหมือนผีจีนเลยวะ เป็นคนขาว ไปแล้วนะทุกคน ลาประมาณ 300 รอบแล้วไม่ไปสักที <laughs> อย่าลืมไปดูคลิปคุณภาพด้วยนะทุกคน คลิปคุณภาพสูง ไปแล้วนะจ๊ะ คิดถึงทุกคน บ๊ายบาย